Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ใกล้ปีใหม่ ผมยังไม่เอาหนังสือมารีวิวดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นรายการ MBA Weekly แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ก็มี Weekend Entrepreneur วันอาทิตย์น่าจะเป็นวันสิ้นปีนะครับ ถ้าผมคำนวณไม่ผิด ก็จะมาจริงๆมี Sunday Reflection แหละ แต่ว่าจะขอจัดเป็นรายการพิเศษไปแทนนั่นคือการรีวิว OKR ทั้งรายปี รายไตรมาสแล้วก็ราย 3 ปีด้วย แล้วก็วันที่ 1 มกราก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งก็จะมาเล่าถึงการตั้ง OKR ในปีถัดไปนะครับ วันนี้เลยหยิบหนังสือเล่มที่ผมอ่านจบแล้วนานแล้ว แล้วก็หยิบทยอย มารีวิวเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ ก็คือหนังสือที่ชื่อว่า 101 Essays That Will Change the Way You Think ของคุณ Brianna Wiest นะ ต้องบอกว่า ถ้าใครฟังมาตลอดจะคุ้นๆ แต่ก็ไม่ได้เอามารีวิวบ่อยนักนะครับ วันนี้หยิบ เรื่องราวบทหนึ่งมาชวนคุย เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้สึกของเรานะ แต่เป็นความรู้สึกที่เราไม่ค่อยสบายอกสบายใจ หรือจะเรียกว่า ไม่ค่อยสะดวกสบายแล้วกัน แต่มันเป็นความรู้สึกที่กำลังจะบอกว่าเรากำลังจะมาถูกทางแล้ว เพราะนั้นคล้ายๆแบบนี้ฮะ บางทีมันมีความรู้สึกที่มันอึดอัด ไม่สบายใจหรือแบบ มันยังไม่ใช่ความรู้สึกแบบดีอะแต่จริงๆความรู้สึกเหล่านี้มันเป็น indicator เนาะมันเป็นตัวชี้วัดว่าเรากำลังมาถูกทางแล้ว มาดูครับความรู้สึกแบบไหนบ้างจริงๆ แล้วดูเหมือนกับว่า เอ้ยมันไม่น่าจะเป็นที่รื่นรมย์นัก แต่ว่าจริงๆมันคือสิ่งที่เรามาถูกทางนะครับ เริ่มต้นอันที่1เลย คือความรู้สึกที่เหมือนกับเราย้อนเวลากลับไปตอนเด็กๆ ที่เรามีอะไรที่มันคับข้องใจนะตอนเด็กๆที่เราคับข้องใจเนี่ยแล้วเรากลับมารู้สึกอีกครั้งเนี่ยเขาบอกตอนแรกเราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่ได้แก้ปัญหานี้นะครับแต่จริงๆแล้วนี่คือความรู้สึกที่มันดีในแง่ของการดีต่อชีวิตเนี่ยในแง่ของการที่เราจะได้สามารถหรือเป็นโอกาสที่เราจะได้เปลี่ยนความรู้สึกนี้ หรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ เหล่านี้ สมมุติว่าตอนเด็กๆเป็นคนขี้เกียจ ผัดวันประกันพรุ่ง แล้วตอนผู้ใหญ่โตมาแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราผัดวันประกันพรุ่งเหมือนเด็กๆเลยเนี่ยตอนจำได้เลยว่าตอนเรียนหนังสือเราก็ทำแบบนี้ตอนนี้เราทำงานเราก็ทำแบบนี้ ซึ่งจริงๆเป็นความรู้สึกที่มันดูเหมือนไม่ดีเนาะเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก uncomfortable อ่ะมันไม่สะดวกสบายเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันคือโอกาสเราเลยนะที่ มันเหมือนกับเราได้ย้อนกลับไปตอนเด็กเพื่อแก้นิสัยนี้ไม่ได้ไงเพราะมันในอดีตแต่ตอนนี้ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยแปลว่ามันเป็นโอกาสครั้งที่2ของเราที่จะสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่มันแย่ๆในอดีตนะครับก็ลองไปมองในมุมนี้ดูนะครับ ความรู้สึกที่ 2 คุณรู้สึกเหมือนหลงทางนะ บางคนรู้สึกหลงทางเหมือนไม่รู้ฉันจะไปที่ไหนดีอะไรเงี้ย ก็จะตีความหมายในเชิงลบซะส่วนใหญ่แต่ก็บอกว่าการความรู้สึกว่าเราหลงทางแปลว่าเราอยู่ในปัจจุบันครับ เราไม่ได้อยู่ใน fantasy world เราไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเพ้อฝัน ถ้าเราหลงทางเนี่ยคือเราอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งการที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสามารถทำให้เรา คิดหรือ take action หรือทำอะไรสักอย่างให้มันถูกต้องได้ อย่างที่หนังสือแนว how to บอกเสมอนะว่าเราควรอยู่กับปัจจุบันให้เยอะนี่แหละครับ ถ้าเรารู้สึกหลงทางแปลว่าเราอยู่กับปัจจุบัน เราจะไม่มีหลงทางในอนาคตหรือหลงทางในอดีตใช่ไหมอ่ะมาถึงความรู้สึกที่ 3 เป็นความรู้สึกที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยได้ใช้สมองซีกซ้ายนะสมองซีกซ้ายมันก็คือความมีเหตุผลการวางแผนหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยได้ใช้สิ่งนี้ จริงๆมันเป็น indicator หรือว่าเป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งว่าก็แปลว่าปัจจุบันเนี่ยคุณใช้สมองซีกขวามากขึ้นนะสมองซีกขวาก็คือสมองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เกี่ยวข้องเรื่องของอารมณ์ ซึ่งมันไม่ได้ผิดอะไรนะ บางทีเราทุกอย่างมันไม่จำเป็นเนี่ยต้องมีเหตุผลมีการวางแผนใน detail ทั้งหมดนะวางแผนในรายละเอียดทั้งหมดนะเราก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ใช้สมองซีกซ้าย คือขาดการวางแผนขาดการลงรายละเอียดก็มันก็เป็นตัวบ่งชี้อีกแบบหนึ่งว่าก็เรากำลังครีเอทีฟอยู่ หรือว่าเรากำลังมีความคิดสร้างสรรค์อยู่นะครับ ความรู้สึกอันที่ 4 ที่เป็นความรู้สึกอาจจะดูเหมือนเชิงลบเนี่ยที่เกิดขึ้น เช่นเราเริ่มมีความโกรธแบบไม่ค่อยมีเหตุผล หรือว่าความเศร้าแบบไม่ค่อยมีเหตุผล แล้วมันเกิดขึ้นแบบ random ก็ไม่รู้ไม่อยู่ดีๆ ก็เกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็รุนแรงระดับหนึ่งเนี่ยหลายคนก็จะรู้สึกว่าความรู้สึกพวกนี้มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีใช่ไหมเชิงลบ แต่ว่ามันกำลังขึ้นมาให้เรานะมองแบบนี้เพื่อให้เราได้ฝึกฝึกอะไรไหมครับ ฝึกที่จะปล่อยวางครับ ฝึกที่จะไม่ได้จับมันว่ามันคือตัวตนเรานะครับ ฝึกให้เรารู้จักตระหนักรู้ว่าตอนนี้เราโกรธนะ ตอนนี้เรากำลังเศร้านะ ซึ่งการที่เรามีโอกาสที่ได้ฝึกแบบนี้ได้ตระหนักรู้แบบนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์พวกนี้ได้ แต่อย่าไปขืนมันนะว่าห้ามห้ามโกรธห้ามเศร้ามันขืนไม่ได้ ให้รู้ว่าอ๋อความโกรธมันเข้ามาเพื่อให้เราได้ฝึกที่จะ สังเกตมัน ตระหนักรู้มันว่าตอนนี้เรากำลังโกรธแล้วพอเราฝึกบ่อยๆเข้าเนี่ย เราจะเก่ง เราจะสามารถควบคุมอารมณ์โกรธได้ ถ้าเราไม่ได้ฝึกเลยเนี่ยบางทีเราโดนอารมณ์โกรธครอบงำทำอะไรไร้สติ อารมณ์เศร้าครอบงำอะไรเงี้ย ความรู้สึกที่ 5 คือความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าคุณนอนไม่เต็มอิ่มแล้วอยู่ดีๆ คุณก็ตื่นขึ้นมากลางดึกนะครับแบบงงมากเลยอะวิธีการนอนคุณเป็นยังไงบางคนก็กังวลเลยว่าฉันแย่แน่สุขภาพฉันไม่ดีแน่ แต่ให้มองความรู้สึกแบบนี้ว่าจริง ๆ เป็นสิ่งที่เตือนเราครับ การที่คุณนอนไม่เป็นเวลาเนี่ยคือนอนแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็นอนนอนก็นอนไม่หลับอะไรเงี้ยมันแปลว่าณเวลานั้นเนี่ยคุณคิดเรื่องราวอยู่ในหัวเยอะเกินไป พอเรามีความรู้สึกแบบนี้ให้เราเตือนตัวเองว่าเราต้องลดละเลิกนะครับ การเอาความทุกข์ก่อนเข้านอนเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้คุณกลุ้มใจเนี่ยก่อนเข้านอน ซึ่ง ผมแถมให้ก็คือ ผมเชื่อว่า work นะ2อย่างสำหรับผมเนี่ยคือผมเขียน gratitude journal ทุกวันนะครับ ก่อนเข้านอน 3 ข้อ at least แล้วก็ตอนเช้านะ อันนี้มันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการนอนซะทีเดียว จริงๆทำก่อนนอนก็ได้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการนอน แต่ผมทำตอนเช้าคือนั่งสมาธิ ลองดูนะครับทั้ง2 exercise เนี่ย มีงานวิจัย proof แล้วว่าทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะครับ เข้าใจ gratitude เนี่ยผมว่าค่อนข้างชัดเจนสำหรับผมนั่งสมาธิผมอาจจะไม่ได้นั่งเยอะมากนัก แล้วผมนั่งตอนเช้านะ แต่มันดีต่อใจและดีต่อสุขภาพเราแน่ๆครับ อันถัดไปคืออันที่ 6 นะ คือ มันมีเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนชีวิตคุณเกิดขึ้นเร็วๆนี้ นะหรือเพิ่งเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยมันกำลังพาชีวิตคุณให้มองแบบนี้แล้วกันนะครับ พอรู้สึกแบบนี้อย่าไปรู้สึกแย่รู้สึกเชิงลบกำลังให้เรามองกันว่ามันคือกำลังพาชีวิตเราให้ดีขึ้นครับ ไม่ว่า life changing event ก็คือเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนชีวิตนั้นมันคืออะไร แต่ให้มองว่าสิ่งดีๆกำลังรอเราอยู่นะครับ อันที่7เนี่ยคือความรู้สึกที่คุณอยากอยู่คนเดียวมากกว่าที่จะไปสังสรรค์นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ผิดอะไร บางคนบอกแย่แล้วเนี่ยต้องอยู่ทำไมเราไม่รู้สึกสนุกในการไปอยู่กับเพื่อน บางทีมันเป็นสัญญาณเตือนเราครับว่าบางทีเราไม่ต้องการรับสิ่งที่เป็นสิ่งลบๆมาจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะบางทีมันอาจจะเป็นการเตือนเราว่าการไปอยู่กับสังคมมากๆเข้าบางทีมันก็ทำให้เราทุกข์เหมือนกัน เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้สังคมเฮฮาไง บางคนสังคมมานั่งจับกลุ่มนินทากัน โกรธกันทะเลาะกันอะไรเงี้ย มันถึงเวลาที่เราต้องดีท็อกซ์นะคายพิษหรือลดพิษกำจัดพิษพวกนี้ออก เราถึงรู้สึกว่าเราอยากอยู่คนเดียว จริงๆความรู้สึกเราเนี่ยบางทีมันก็เตือนตัวเองนั่นแหละ เพราะเรารู้สึกว่ามัน toxic มากบางทีเราก็ คือร่างกายก็พยายามที่จะดึงเราออกมา ว่าเฮ้ยอยู่คนเดียวเหอะอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นอย่าไปรู้สึกแย่ว่าเราอยากอยู่คนเดียว ถัดไปครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงเวลาเร็วๆนี้คุณรู้สึกว่าคุณฝันประเภทที่ว่าคุณจำตื่นขึ้นมาแล้วคุณจำรายละเอียดของความฝันคุณได้ละเอียดยิบเลยฝันแบบชัดเจนมากๆเนี่ย เอ๊ะมันคืออะไรนะครับ ก็บอกว่าความฝันเนี่ยมันคือกำลังจะสะท้อนว่าจิตใต้สำนึกคุณกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะเพราะนั้นถ้าคุณฝันเรื่องสมมติเรื่องงานชัดเจนมากเลยเนี่ยก็แปลว่าจิตใต้สำนึกคุณกำลังจะสื่อสารเรื่องนี้กับคุณนะครับให้มองในมุมนั้นนะให้มองในมุมนั้นว่า เราก็จะได้รับรู้ว่าจิตใต้สำนึกเราเนี่ยเขากำลังบอกสิ่งนี้กับเรานะให้เราพักผ่อนบ้างให้เรา อย่าผัดวันประกันพรุ่งหรืออะไรก็ตามลองดูครับมองตี เหตุการณ์หรือความรู้สึกเหล่านี้ออกมาเป็นในมุมนี้นะครับ ข้อที่ 9 นะครับ ถ้าช่วงนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเราแบบ เอาถ้าเป็นดิจิตอลนะชอบ unfriend เพื่อนใน Facebook หรือก็เริ่มต้นที่จะแบบไม่ค่อยอยากที่จะไป พูดคุยกับใครโดยเฉพาะคนที่เป็นคนที่เชิงลบเยอะๆอ่ะ ก็นั่นคือความรู้สึกที่ชัดเจนไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับ มันคือความรู้สึกที่คุณต้องการดีท็อกซ์คือคุณไม่อยากจะไปอยู่ใกล้ๆคนเชิงลบเหล่านี้ ผมส่วนตัวนะ คือผมไม่ถึงกับ unfriend แต่ว่าผม unfollow จะเรียกว่าหลายคนที่แบบ toxic สุดๆ คือแค่บ่นเนี่ยผมเฉยๆนะ คือมันเป็นมนุษย์ทั่วไปเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยจะบ่นเนี่ยผมไม่ได้รู้สึก อะไรแล้วผมก็ข้ามไปเท่านั้นเอง แต่บางคนบ่นทุกนาทีเงี้ยผมไม่ไหวนะ ไม่ถึง unfriend อย่างที่เรียนนะ แต่ unfollow ก็ไม่เห็นโพสต์เขาละนะครับ เพราะนั้นก็ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณต้องการลดเพื่อนลงใน Facebook หรือว่าในชีวิตจริงก็ตามเนี่ย มันแปลว่าคุณกำลังจะหนีจากสิ่งที่ลบๆนั่นเอง ถัดไปนะครับ ข้อที่ 10 นะ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าความฝันในชีวิตคุณมันเริ่มพังทลายอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ลบใช่ไหมความรู้สึกที่แย่ใช่ไหมแต่หนังสือเล่มนี้เขาแนะนำแบบนี้ครับเขาบอกว่ารู้สึกแบบนี้มันแปลว่าอะไรรู้ป่ะ มันแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังจะเปิดทางใหม่ๆ ให้คุณได้สิ่งที่ดีกว่าและเหมาะกว่ากับตัวคุณ ข้อนี้เนี่ยผมจำได้หนังสือที่ไอ้ Zero Reset เมื่อสัก 2 วันที่แล้วที่ผมรีวิวอ่ะก็เคยเล่าไปแล้วว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมือนคนเขียนเขาอยากจะเป็นดาราฮอลลีวูดแล้วเขาทำเขาลุยลุยลุยแต่สุดท้ายเขาก็เป็นไม่ได้ ตอนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ล้มเลิกตรงนั้นไปเหมือนความฝันเขาพังทลายไป แต่เขากลับมาได้เขียนหนังสือกลับมาได้ทำงานที่เขารักมากกว่าด้วยซ้ำนะเพราะนั้นเวลาเราอยากจะสมัครงานที่นี่อยากได้งานที่นี่มากๆ แล้วสุดท้ายเขาไม่รับเราเนี่ยให้เราตระหนักรู้นะว่าตอนนี้มันมีทางที่ดีกว่าและเหมาะกับตัวเรามากกว่างานที่คุณคิดว่าเป็นงานในฝันคุณนะครับ บางทีไปแล้วมันไม่ได้เป็นในฝันอย่างที่เราคิดหรอก จะเรียกว่าอะไรครับ Destiny นะโชคชะตากำลังพาเราเนี่ยไปสู่จุดที่ดีกว่านะครับ ถัดไปนะครับข้อที่ 11 นะถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วศัตรูที่ยิ่งใหญ่ของคุณก็คือความคิดคุณนั่นแหละ ความคิดคุณเนี่ยเป็นตัวผลักหยุดยั้งคุณไม่ให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนี้นะ แสดงว่าตอนนี้คุณเจอหนทางแล้ว พูดง่ายๆคุณเจอเคล็ดลับที่ใช่แล้วว่าคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าไอ้ความคิดเนี่ยมันส่งผลต่อประสบการณ์ ส่งผลต่อ action ส่งผลของสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือวิธีเดียวที่เราจะ control outcome เราได้ หรือว่าควบคุมผลลัพธ์เราได้ก็คือการเปลี่ยนความคิดของเรา ผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับ แต่ผมก็เชื่อแบบนั้นนะว่าความคิดคิดแบบไหนมันก็จะจูงเราไปในทิศทางนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่านี่ไงที่ฉันไม่สำเร็จเพราะความคิดแบบนี้นี่เองแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับ ถัดไปนะครับข้อที่ 12 เนี่ยถ้าคุณรู้สึกแบบไม่มั่นคง รู้สึกถึงความไม่แน่นอนในชีวิตคุณ คุณไม่รู้ว่าคุณคือใครกันแน่เนี่ย ซึ่งปกติใครรู้สึกแบบนี้ก็จะรู้สึกแย่นะครับ เอ๊ะเราไม่รู้เราคือใครเราควรทำอะไรอะไรเงี้ยเขาบอกว่าการที่คุณไม่แน่นอนไม่มั่นคงเนี่ยแปลว่าคุณกำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น เขาบอกเขาให้เหตุผลแบบนี้นะครับ หนังสือให้เหตุผลแบบนี้ว่า ถ้าคุณไปในทิศทางที่แย่ลง คุณจะไม่รู้สึกไม่มั่นคงฮะ เวลาคุณไปทำไปในทิศทางที่แย่ลง คุณจะรู้สึกโกรธผิดหวังเศร้า เป็นความรู้สึกแบบนั้น ถ้าคุณรู้สึกไม่แน่ใจว่ามันยังไงต่อไปยังไงเนี่ย ให้รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ ข้อที่ 13 นะครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า อีกตั้งไกลอ่ะกว่าที่คุณจะไปถึงเป้าหมาย คือบางทีมันเป็นความรู้สึกที่พาเราท้อใจใช่ไหมว่าแบบมันไกล แต่เขาบอกว่าถ้ารู้สึกแบบนี้แสดงว่าคุณมีเป้าหมาย กำลังแสดงว่าคุณรู้ทิศทาง แปลว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะคุณมีเป้าหมายและทิศทาง คุณรู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณต้องการอะไรนะครับ นั่นคือสิ่งที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันไกลก็ตาม แต่ว่า รู้สึกแบบนี้แปลว่าคุณเดินถูกทางแล้ว อันถัดไปนะครับ ความรู้สึกอันที่ 14เนี่ยคือมันเป็นความรู้สึกว่าคุณรู้ในสิ่งที่คุณไม่อยากรู้อะเช่นคุณไปดันรู้สึกว่าคุณเข้าใจความรู้สึกคนอื่น หรือว่าคุณไป รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ work หรอก หรือคุณไปรู้หรือรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่งานที่คุณอยากทำอีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบนี้ไม่ต้องรู้สึกเครียดหรือกังวลนะ มันแปลว่าคุณเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับ คุณรู้ว่า ก็อาจยกตัวอย่างเรื่องงาน คุณรู้ว่างานนี้มันไม่ใช่ต่อไปแล้ว ไม่ต้องไปเศร้านะฮะ ก็แปลว่าคุณเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นละ ว่าตอนนี้เรารู้แล้วล่ะว่าเราต้องหาหนทางใหม่ๆ ไม่ใช่ ทำฝืนต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันเป็นสัญญาณเตือนเรามากกว่า ที่จะบอกว่ามันถึงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ถึงแม้ว่าเราบางทีเราก็ไม่อยากรู้แบบนี้นะ เอาตรงๆนะ บางทีเราก็อยากทำงานอย่างมีความสุขไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่วันนึงเราหมดรักงานนี้แล้วอะเราก็ไม่มีความสุขอีกต่อไปอะ บางคนก็เศร้าเหมือนกันนะทำไมงานนี้ฉันอุตส่าห์เรียนมา ฉันอุตส่าห์ทุ่มเท ฉันกว่าจะได้งานนี้มา ฉันก็โอ้โหพยายามพยายามสอบตั้ง 10 รอบ แต่พอได้มาแล้วทำไมฉันไม่ enjoy เลยอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกที่เราตระหนักรู้ ทั้งที่เราไม่ได้อยากรู้เรื่องนี้ แต่ว่าตระหนักรู้เนี่ย มันก็เลยทำให้เราหาหนทางได้ใหม่ๆนะครับ ความรู้สึกที่ 15 คือคุณรู้สึกอยากจะพูดออกมาแล้ว อยากจะแบบ เป็นตัวของตัวเอง อยากจะพูดในสิ่งที่คุณคิด ซึ่งหลายคนบอกรู้สึกแบบนี้บางทีเหมือนกบฏ เหมือนแบบเป็นคนหัวแข็งขึ้นมาต่อต้านอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าความรู้สึกแบบนี้มันแปลว่าคุณกำลังโดนเหยียบย่ำอยู่ คุณกำลังไม่ได้ทำตามหัวใจตัวเอง คุณกำลังถูกคนอื่นบังคับจิตใจอยู่ แล้วพอคุณรู้สึกแบบนี้มันคือคุณกำลังจะสลัดสิ่งลบๆพวกนี้ออกครับ คุณกำลังจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เพราะนั้นอย่ารู้สึกผิดนะครับ มันคือความรู้สึกที่จะพาตัวเองเป็นอิสระต่อหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่อยากให้มองนะครับ ข้อที่ 16 นะครับ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าตอนนี้คุณคือคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิต รวมทั้งความสุขของคุณด้วย คุณเป็นคนเดียว ความรู้สึกแบบนี้หลายคนรู้สึกอึดอัดนะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราทำอะไรไม่ได้เราอาจจะโทษคุณพ่อคุณแม่ คู่ชีวิต ลูกๆ เจ้านายเพื่อนร่วมงาน คุณมีคนให้โทษเยอะแยะ คุณจะ comfortable หรือว่ารู้สึก สบายใจ เพราะว่ามันมีคนให้โทษ แต่วันนี้ถ้าเกิดคุณจะต้องรู้สึกว่าฉันต้องรับผิดชอบผลลัพธ์ในชีวิตฉันด้วยตัวของฉันเอง บางทีมันเครียดหรือมันโดดเดี่ยวเหมือนกันนะ แต่การที่ทำแบบนี้มันทำให้เราอิสระด้วยครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไปโยนความผิดให้คนอื่นเนี่ย คุณก็จะติดอยู่กับความสุขคุณก็จะไปขึ้นอยู่กับคนอื่นเต็มไปหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดขาดเรื่องนั้นแล้วเราบอกว่าความสุขเราเรารับผิดชอบเอง ถึงแม้ว่าจะรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกไม่มีใคร แต่ว่าเขาบอกว่ามันคุ้มค่านะ เพราะเราจะเป็นอิสระ แล้วโอกาสที่เราจะมีความสุขเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วยนะครับ ก็เป็น 16 ข้อนะที่มันดูเหมือนเป็นความคิดเชิงลบ เป็นความคิดที่พาให้คุณไม่ค่อยสบายอกสบายใจ แต่จริงๆมันเป็นสัญญาณ ที่กำลังจะบอกว่าเราเดินมาถูกทางแล้วนะครับ ผมคิดว่าบทลักษณะแบบนี้อาจจะเหมาะช่วงปีใหม่ ปีที่เรากำลังจะก้าวไปถึงกำลังจะปีสิ้นปีเก่าต่อปีใหม่เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าสะท้อนคิด reflection เรื่องราวต่างๆนะครับ ก็จะหยิบยก วันนี้เอามา 1 บทนะครับ จากหนังสือ 101 Essays That Will Change the Way You Think ของคุณ Brianna Wiest นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีแปลเปล่า แต่ผมเท่าที่ผมไปดูร้านหนังสือมา ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็น แต่ถ้าแปลแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ต้องยอมรับไม่ค่อยได้ไปร้านหนังสือ เพราะว่าก็ยังมีภารกิจถึงแม้จะสิ้นปี แล้วก็ยังมีข้อสอบต้องตรวจ ยังไม่ได้ตรวจไปตัดเกรดไปแค่วิชาเดียวนะครับ มีอยู่4 section นะครับเหลืออีก3นะครับนี่บ่นออกพอดแคสต์นิดนึงฮะแต่ว่าเดี๋ยวคงทำในไม่ช้านี่แหละนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.